เจริญพร เอฟ ซี ทุกคู่สู่คนเนาะ ที่รอคอย รัฐบาลของปู่ขุนสุดเต็ม มาแล้วมาแล้ว ออกทำการสายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบหกพารวย channel พี่น้อง สุดเต็มมาแล้ว ที่เก่งๆดังๆมีหนึ่งเดียวคืออยู่กับปู่ขุนนี่ล่ะสุดเต็ม สำนักอื่นบ่จัดดอกจัดบ่เป็นเนาะสำนักอื่นเนาะ นี่ปู่ขุนนี่จัดอยู่ คือสุดเต็มแต่หักหลายตัวพี่น้อง แตกตรงๆแต่ปู่บ่ได้กลมเพราะว่าปู่ ปู่เพิ่นมักเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสี่พี่น้องเจ็ดแปดบ่มัก เพิ่นไปออกตัวบ่มักปานใดน่ะนะแต่ว่าก็เอาให้ พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง ว่า ยี่สิบเอ็ดตัวนี่ ผู้ใดมักตัวใดสูตรใด ตัวใดก็เอา ไปจัดไปนั่นเด้อเอาไปจับใส่สำนักอื่นนำก็ได้เพราะว่ายี่สิบเอ็ดคู่ หลายตัวก็จริงแต่ว่ามันแห่งเป็นหลักไผหลักมัน สมมติว่า เอฟ ซี มัก หลักหกสิซื้อตัวใดนอก็คือหลักหกก็มีซ้ำนั่นล่ะพี่น้อง นั่นล่ะตัวแท้เลย คันมักหลักสามก็นี่ละของหลักสามมักหลักศูนย์ก็นี่ละหลักศูนย์ มักหลักเจ็ดก็นี่ละมีแค่นี้มักหลักสี่นี่แห่งมีสอง สองคู่หนึ่งมักหลักหนึ่งมีคู่เดียวคือสิบแปด แต่มันกลายเป็นสิบเก้าตัวละพี่น้องมันเป็นเก้าสิบเอ็ด หลักเก่าบ่มาเดี๋ยวที่แล้ว มันก็มาที่บางเที่ยวก็ เขาทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้ออย่าอย่าลืมเด้อสุดเต็มนี่ เขาเป็นแชมป์ตลอดกาลเขาเก่งนี่พี่น้อง รอบที่แล้วปู่ก็จับให้เนาะ เอาทบทวนความเก่าความหลังก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หลักหกก็จับคู่หกสามหกศูนย์ หกเจ็ดหกสี่หกหนึ่งหกแปด หลักสามก็จับสามศูนย์ สามเจ็ด สามสี่ สามหนึ่งสามแปด แล้วก็ หลักศูนย์ก็ศูนย์สี่ ไอ้ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดมีแต่เลขอันๆทั้งนั้นแหละพี่น้อง ที่ที่เว้าๆมานี่จัดๆมานี่ แต่เลขเต็ม หลักเจ็ดก็มีสามคู่หนึ่งพี่น้องแตกซ้ำเนาะ ให้เบิ่งให้สังเกตดีๆได้อพี่น้องเด้อหลักเจ็ดก็มีเจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด แต่ปู่ก็กลม กลมไปเจ็ดศูนย์ ตัวปู่มักเด้ เอฟ ซี มักเจ็ดแปดก็จัดเจ็ดแปดก็ได้แม่นบ่ปู่ก็ว่ามักตัวใดก็จัดเอา วันนี้ปู่ก็เลยสิกลมให้เบิ่งนี่คือตัวแตกได้อพี่น้องเด้อ บ่ได้สรุปหลังหวยออกบางหนึ่งมันยากหลายอย่าง มันเป็นอีลงตุงนั่งเลยบ่ได้สรุปให้ เอฟ ซี เบิ่ง ว่ามันออกอยู่ไสอยู่ไสเนาะบ่เป็นหยัง ก็คือว่ามันยามมันบ่ คล่องโตมันก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ติดงานอีกกระจุกกระจิกก็เลยบ่ได้จัด สรุปหลังหวยออกให้พี่น้องเบิ่งว่าแตกอยู่ไส ของปู่ขุนเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งย้อนหลัง เบิ่งไปเดี๋ยวมันสิมี ต่อไปดอกของสูตรใดสูตรใดมีแตกมีบ่แตก แต่ว่าปู่บ่ได้สรุปให้อีหลี ขออภัยหลายๆ ตัววิ่งกับเจ็ดกับศูนย์ล่ะพี่น้องรูด ให้รูดเจ็ดรูดศูนย์เนาะขันรูดพี่น้องรูดเจ็ดกับติดเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะ คือเจ็ดแปด ตัวรูดบ่ผิดนะพี่น้องเนาะ ตัวรูดเข้าเต็มๆนี่ละมัน มีจังสี่ละพี่น้องให้คิดเบิ่งพิจารณาเบิ่งว่าเออของปู่ มาได้อยู่มาตรฐานอยู่ แต่ว่าหังจักอยู่ไสจังสีหน้า สูตรหนึ่งสูตรหนึ่งนี่มาตรฐานอยู่นี่แต่ว่าหังหลายโตให้ไปตัดเอา มักตัวใดจัดขัดตัวใดผ่าน เอาบาดนี้สิ จัดของวันที่สิบหกเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อมาเบิ่งกันเขามาเบิ่งหลายๆ เขามากดไลค์กดแชร์ให้นะมีผู้ ทักท้วงมาอยู่ว่าเป็นหยังคือว่าปล่อยมาชุดเต็ม มันก็หัวตะว่างพี่น้องเลยติดหลายรายการอยู่ติดแนวนั้นแนวนี้อยู่ ก็เลยบ่ทันได้จัด บัดนี้มาแล้วพี่น้องมาสายมาออกอากาศแล้วอ้าวสุดเต็ม เริ่ม สุดเต็ม จับคู่เอาไปพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ามันหลายโต ตัดเอาไปตัดเอาจัดเอาแต่ว่าคันเขาหมดบ่ผิดบ่พลาดดอก บางเที่ยวได้หอดบนหอดล่าง จับคู่ เก้า สอง เก้าสองเก้าห้า เก้าห้า เก้าแปด เก้าแปด เก้าแปดเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าสี่ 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 เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด หลักเก้าพี่น้องหลักเก้า มีหกคู่ ไผมักหลักเก้าก็มีเท่านี้ละ เอาไปจัดเลย หลักเก้าเด้ว่าสันเอาไปจัดหลักสองบาดนี้หลักสองมี สองห้า สองห้าสองแปด สองแปด สองหนึ่ง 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 สองหนึ่งแล้วก็ สองสี่ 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 สองเจ็ด สองเจ็ด หลักห้า มี ห้าแปด ห้าแปด ห้าแปดห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าสี่ ห้าสี่ ห้าสี่ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด หลักแปด หลักแปด แปดหนึ่ง แปดหนึ่งแปดสี่ แปดสี่ แปดเจ็ด แปดเจ็ด แล้วก็หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด หลักสี่มีตัวเดียวพี่น้องคันจัดก็จัดคู่เดียวนี่ล่ะ เอาจังๆหลดคู่สุดท้ายนี่สี่เจ็ด มีเท่านี้นะพี่น้องยี่สิบเอ็ดคู่ มักตัวใดจัดเลยเด้อพี่น้องเด้อคัดตัวใดกระพาน คือมาตรฐาน ฟันธงใดพี่น้อง ของ <coughs> สูตรเต็มเต็มนี่ อาจสิเป็นตัวกลับกับลังเทียก็มีตัวกลับลังเทียก็มีตัวตรงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามาแน่นอนส่วนมากสิมาตรงๆละพี่น้อง ฟันกันไปตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ฟันกันไปตรงๆบางเที่ยวก็สิเป็นตัวกลับกะ ก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะยังว่ามาแต่ว่า แต่ว่าสองรอบมาเลยตรงๆเลยพี่น้องบ่บ่กลับ มาตรงๆพี่น้อง พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อมันตัวใดมักจัดไปเลยพี่น้องเด้อ คัดตัวใดก็ผ่านไป ผู้จัด แนวทางให้ เต็มๆเลย แตกสองงวดซ้อนนะพี่น้อง งวดนี้บนรางน้ำก็บ่จักแล้ว ขันบ่มักตัวปูกลมปูนั่นกะ จัดเอาเองเด้อพี่น้องเด้อจัดเองบ่ว่ากันยี่สิบเอ็ดคู่นี่ โอ้ยตัวปู จัดให้นี่บ่มักเด้ก็คือจังแปดเจ็ดแปดแม่นว่ามันก็มันก็ไปออก จ้ะเป็นปูไปมักเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสี่พุ่น เอาก่อนอื่นก็เลขวิ่งนำนำเด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่ง วิ่งเอาไว้มุมนี่เลขวิ่ง วิ่ง เลขวิ่งก็สำคัญ วิ่ง สองวิ่งห้า สองห้าเป็นยังไงมักประทับใจ พี่น้อง เอฟ ซี บ่สองกับห้ารูด มักกะจัดหนักเลยเด้อพี่น้องเด้อ รูด ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งมาอยู่ในกลุ่มนี้พี่น้องมีสิบเอ็ดคู่นี้ เลขสามตัวก็จัดไป จัดให้สองหาง สามตัวจัดให้สองหางเอาไว้นี่ละพี่น้อง เก้า เก้าสองห้า เก้าสองห้า ห้าสองเก้า บ่แม่นไหม ห้าเก้าสอง เอาไปจัดหกประตูก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ จัดหกประตูก็ได้ มานี่ตัวร่อง ตัวนั้นก็จังว่ากันเนาะพี่น้องละสิ สิให้ตัวเด่นเด้อบัดนี้เด้อจับตัวเด่นไป จับตัวเด่นจับตัวนั้นไปเนาะพี่น้องเนาะ จับตัวเด่นจับตัวเก่งไป อันนี้วิ่ง สองวิ่งห้านี่บ่บ่มีตัวใดเกินกันดอกพี่น้อง จัดตัวเด่นให้ พี่น้องเอาไปเบิ่ง จัดการเด้อพี่น้องเด้อ เอาตัวใดจัดเลย จัดตัวใดผ่านไป ตัวเก่งตัวเด่นตัวดี จัดให้เต็ม โอ้ยังอีกคู่หนึ่งพี่น้อง เอาเข้ามาบ่ บ่เอาเข้ามาเนาะมีจำนั้นละมีจำนั้นละพี่น้อง จัดให้มวนมวนเลยเด้อพี่น้องเด้อเอา เลข จับหลักให้ก็มี เลขวิ่งก็สองก็หาเด้อพี่น้องเด้อ สองห้าห้าสองนี่แหละตัวเก่งของเขา ขันเป็นตัวสำรองมากกะอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เลขสามตัวลืมตัว เดี๋ยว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  สาเนี่ยจักหน่อยถาจักหน่อย สามตัวสิมีอีกชุดหนึ่งมาสำรองพี่น้อง ชุดกันพี่น้องสามตัวชุดกัน ชุดกัน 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 หมุนเอาเด้อพี่น้องเด้อชุดกันสอง ห้า แปดนี่สามตัวชุดกันพี่น้องชุดกันสองห้าแปดเด้อ ลืมลงให้เบิ่ง นี่ชุดกัน อ้าว มานี่กาสิ จัดตัวกลมตัวเด่นแล้วนะพี่น้องเอายับมาพี่น้องก็บ่เห็น อ้าวมื้อนี้ของวันที่สิบหกเด้อสุดเต็มพี่น้องมาแล้ว ที่พี่น้องมักพี่น้อง ถ้าพี่น้องรอเนาะ สุดเต็มจับคู่ ขึ้นหน้าจอ เก้าสอง เก้าสอง เก้าสองเก้าห้าเก้า เก้าสองเก้าห้าเก้าแปดเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าเจ็ด ปู่ขุนมักเป็นส่วนโตเนาะ มักส่วนโต กลมให้ได้เก้าสอง เก้าห้า อันนี้มักส่วนตัวพี่น้อง ตัวนี้กันให้ซะนี่อ่า ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องมักสุดต่อไปซุ่ม เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าเจ็ดก็จัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ แถวที่สองคือหลักสองมัก เป็นส่วนตัว มักเป็นส่วนตัวก็คือ สองห้าสองห้าสองแปด สองหนึ่งสองสี่สองเจ็ด ส่วนมักสองห้าพี่น้อง กลมไปเลยสองห้า ก็สองหนึ่ง กลมให้ มันนั่นก็กันกันธรรมดานะพี่น้องเนาะเป็นตัวกันตัวนั้นไปเนาะ ลักหาพี่น้องบาทนี่ ลักหาก็มีห้าแปดห้าหนึ่ง ห้าสี่ห้าเจ็ด สอบเป็นส่วนโตห้าแปด ห้าหนึ่ง ลักแปดก็มีแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด สอบส่วนโต แปดหนึ่ง ลักหนึ่งก็มี หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสอบส่วนโต หนึ่งสี่ อย่าบอกปูหมักหลายโตเด้อพี่น้องจัดให้หมดเด้อพี่น้องเด้อ หลักสี่ก็มีสี่เจ็ดตัวเดียว จักจัดกระจัดพี่น้องเด้อ มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง เอาไปเบิ้งเอาไปพิจารณาเบิ้งเอาไปจัดเอาไปหามาเด้อพี่น้องเด้อ มักกระจัดขัดกระพาน สุดกลมปูกระกลมให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกลมแปดกลมพี่น้อง นี่คือปูมักเป็นพิเศษส่วนโตส่วนโตเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องบ่มักกะ แล้วแต่พี่น้องสิคิดเอาว่ามันจังใดตัวนี้บ่มักก็บ่เอาบ่จัดนะแต่ว่ามาแน่นอน ถ้าสิมาตัวใดปูก็บ่เข้าใจคือกันใน ส่วนที่ปูคิดว่าต้องมาคือที่ปูกลมไว้ละแปดคู่ละพี่น้อง เอาพี่น้องเอาพิจารณาเบิ่ง สุดเด่นสุดดังมาแล้ว ไผรอคอยกะ ได้ติดตามกะ เอาไปจัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ มักตัวใดก็จัดขัดคู่ใดก็ผ่าน คือว่ามันมาตรงกัน กับสำนักใดก็เอาไปจัดใส่กันเด้อพี่น้องเด้อสำนักเก่งๆเข้ามา ตรงกันตัวว่าสั่นก็จัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนผู้รอคอย โศกโศกมันมันเฮงปังปังความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้ออย่าเจ็บอย่าจนกัน คุณพระคุ้มครองคุณพระรักษาพอกันไม่สุดต่อไป เจริญพร